คุณแม่แข็งแรงอยู่เลย ขอเสียงด้านหลังหน่อย สุดยอดเลยวันนี้ ขอเสียงที่เมาหน่อยค่ะ เย้เย้เย้ ขอ ยอดแค่ส่วน แค่ตัวรอด สุดท้ายเพื่อนต้องยอม
เขาได้เท่าไหร่ฉัน
โอ้โห สวยมากต้องตลกมากได้ เราต้องเป็น เด็กๆที่เป็นคน อารมณ์ดี ขอบคุณค่ะ ได้ได้ได้เลยค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอเสียงคนมาถือเลขเนี่ย ทำไมไม่ซื้อตัวที่มันถูกอ่ะ
อ้าว โอ้โหละ
โอ้ ขอบคุณค่ะใครจะไปรู้มันจะออกสี่สี่เนาะ
เลขสวยจังเลย
เออ
สี่สี่
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นมาลัยจากทาง คณะกรรมการนะคะวันนี้ก็เอามาทุกท่านได้ร่วมบุญพวงละยี่สิบบาทใช่ไหมคะเนาะหรือว่าใครจะให้ได้มากกว่านั้นก็ได้
ครับ
ตามกำลังศรัทธานะคะ เดี๋ยวฝากผลงานเพลงออกมาร้องเป็นเวอร์ชันของแอนอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เนาะ มีใครที่ยังลืมแฟนเก่ายังไม่ได้ไหมคะ โอ้แม่ขนาดนี้แม่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ แม่
เชื่อว่าต่อแม่
แฟนเก่าแม่ตอนอายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
โอ้ ไม่ใช่พ่อใช่ไหม หมายถึงว่าอดีตใช่ไหม คนเรามันมีอดีตกันทุกคนค่ะ แต่เชื่อเลยว่า ก็จะมีความรู้สึก ก็มีก็มีกันทุกคนอะความรู้สึก
มีทุกคนมีทุกคน ความทรงจ
อุ้ยคำถามเยอะจังเลย จุ้งจุ้งนี้อ่ะคำถามตลอดจุ้งเยอะจุ้ง
ำลุกนี่บ่
ตอบไม่ทันเลย
เออ
โอเค ผู้ชายคนแรก ไม่มีสมาธิ